ยิงลงได้เราจะให้คนละหนึ่งร้อยบาทต้องยิงให้ลงก่อนนะครับ
ที่ดาก้า
ร้อยบาทนะดาก้า
ลงได้ต้องรวบรวม
อันถ้าเกิดยิงลงจากตรงนี้ทุกคนได้ร้อยหนึ่ง
สมาธิ
โอ้โห ใคร ใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เอาเลือกเลยเลือกเลย สวัสดีครับกลับมากับช่อง Life of Bow นะครับวันนี้เราจะมาแข่งยิงลูกบาสจิ๋วเข้าห่วงนะเข้าอะไรนะเข้าแป้น
ห่วงถูกแล้วครับ
เข้าห่วงนะแล้วก็เป็นลูกบาสจิ๋วที่ซื้อมาจากห้างเมื่อกี้เราจะมาลองเพื่อใครเนี้ยในกลุ่มเนี้ยรวมทั้งพี่นิวเนี่ยนะยิงลงได้เนี่ยเราจะให้หนึ่งรางวัลนะคนละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าต้องยิงให้ลงก่อนนะครับได้แค่ทีเดียวแก้มขวัญเล่นเปล่า
เล่นค่ะ
เล่นนะโอเคเดี๋ยวพ่อหลุยยิงให้ดูยิงอย่างนี้บ่
โอ้ my god หลังเส้นหลังเส้น
เดี๋ยว เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือนะครับ
หลังเส้น
ลูกบาสจิ๋วมันยิงอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ไง โอเคเข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถวใครก่อนใครก่อนใครก่อน
อ่าพี่นิวก่อนนะพ่อนิวก่อน
ไปไหนเรา
เอาเลย
ไม่เร็วอ่ะ
หมดไปแล้วร้อยหนึ่งพ่อหลุย
ใครว่ายากเนี่ยไม่จริงเนาะ
หลังเส้นหลังเส้นเส้นอาเล็ก
มือเดียวเล็งก่อน
โนศูนย์บาทศูนย์บาท
ที่ดาก้า
ดาก้าดาก้า ร้อยบาทนะดาก้า ว้าวก่อนก่อนก่อน โอ้ บีแฮม บีแฮม บีแฮม
เฮ้ยยัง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 อย่าลืมลุ้นอย่าเพิ่งลุ้นเฮ้ยเอ้ย
อย่า
เอาแหมคนนี้นี่
ยังยังยัง
สักทีเถอะพี่
ทีนี้เราต้องรวบรวมสมาธิก่อนการที่เราจะลงได้ต้องรวบรวม สมาธิ
อันเนี้ย สมาธิใช้ไม่ได้สมาธิใช้ไม่ได้ พอล่าพอล่า
แล้ว
พอล่า โอ้โหพระพอล่านี่ถ้าจะไม่ไหวนะ พอล่าถ้าจะไม่ไหวพอล่าไม่ไหว
โอ้เกือบเกือบเกือบ
มาขวัญแก้มแก้มขวาน โอ้โห
ขวัญลงนะขวัญเอาให้ลงนะ
สุดท้ายนะ สุดท้ายนะ นี่นะครับตลอดนะครับพ่อนิวได้คนเดียวครับพ่อนิวได้คนเดียวจบคลิปนะครับโอเคนะครับ
ใครอยากให้ทำ challenge อะไรนะคอมเมนต์มาบอกนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยรับคำท้าได้ใช่ไหมโอเคอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะมีอีกลูกหนึ่งพี่ดิวพี่ดิวก่อนปิดนะจะให้เลือกตัวแทนมาตัวหนึ่ง
เฮ้ย
คนหนึ่ง
นะ จะให้เลือกตัวแทนคนหนึ่งนะยิงจากตรงเนี้ย
เฮ้ยบ้าโบไปแล้ว
บ้าบอคอแตก ใครจะไปรู้พี่แบ๊คแค่อาจจะทำได้ก็ได้
จากตรงนี้นะโบโบ
ถ้าลูกนี้ลงได้แน่นอน
ค่ะ
ยิงจากตรงนี้นะ บอบอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายิงจากตรงนี้นะแล้วเข้านะตัวแทนคนใดคนหนึ่งก็ได้นอกจากพี่นิวอะนิวได้ไปแล้วอะ ถ้าเกิดยิงลงจากตรงนี้ทุกคนได้ร้อยหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ย
ใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เอาเลือกเลยเลือกเลย ใจ
ใครใครมั่นใจสุด
มั่นใจ
คือผมถ้าเป็นลูกปกติผมยิงลงนะแต่ถ้าลูกอย่างเงี้ย
ใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
พี่ก่อน
พี่กรณ์หรือพี่แฮม
เอาไงเขาเขาเขามีความมั่นใจครับมี
โอเค
เนี่ยกระจอกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะ โอเค อ่ะ พี่กรณ์ พี่กรณ์สู้ๆนะ
อย่างนี้ต้องมี challenge ใหม่ครับ
อ่ะ ความหวังของหมู่บ้าน
ห้าลูก
มุมไหนดีคะ daddy
นั้นเลยป่ะ
โอเค พี่กรณ์สู้ๆนะ โอ้ พี่เบคแฮมเป็นไง
จบ จบคลิปครับกลับบ้านเลยครับ
คลิปครับ
ไม่ไหวครับไม่ได้อะไรแล้วครับความหวังไม่มีครับตอนนี้
พี่กรณ์
ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
มันผมยิง
มั่นใจไปหน่อย
ใช่ผมมั่นใจไปหน่อยพอดีมีนกพิราบคาบไปเมื่อกี้
อ๋อ โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
ไปเก็บด้วยลูกไหนป๋าขอลองอีกทีเผื่อฟุกเผื่อฟุกขอขออีกที
ถ้าเราปาตรงนะยังไงก็ลง
ตอนนี้ซ้อมนะคะ
ยาก ยากอยู่ยากอยู่
เอ๊ะ ไอ้ลิฟอยู่ ไหนไม่ขอนะ
ก็อย่างนี้ทำไม No way. ให้สูตรผมนี่มา
อ่ะลิฟ เดี๋ยวแบ่งพี่แก้มพี่ขวัญด้วย
เนี่ยแก้มขวัญน่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรของหนูนะ
แฟนคลับมาถ่ายรูปด้วยนะคะ
อ่ะระวังกล้องคุณแม่
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย